สวัสดีครับนี่ คลิปสุดท้ายครับนี่ ตอนเลิกงาน มีรถติดครับหนึ่งคัน <laughs> โอ้ ขุมบัลลังก์ 7E ติดแล้วครับแต่ บ่เข้าไปใกล้หรอก อันตราย เอา เปิดข้างครับนี่ เกม ว่าแล้ว ว่าแล้ว อย่าถอยเลิก คลิปปิดท้ายวันนี้ครับนี่ เดี๋ยวจะไม่มีคลิปให้ FC ดูครับนี่ เพิ่งแคะดินเสร็จพอดีครับนี่ วันนี้ก็ได้ 45 เที่ยวครับนี่ แล้วก็ถ้าดินมันเหนียวครับ เหนียวทั้งเหนียวทั้งหนืดครับ ก็จังซี่แหละครับ เบิดมื้อครับนี่ เราก็ยังไม่ใส่เยอะครับนี่ ถมใส่น้ำครับ ดินเปียกแถมมาถมใส่น้ำอีก ไปกันไงครับนี่ เฮ็ดหยังอีกทางนั้นน่ะ ทำไร แคะดินนี่ แคะดำเตี๋ย โอ้ เอา ผู้แคะดำก็แคะ ผู้รถติดก็ติด เอา สงสัยจะเลิกงานแล้วครับนี่ แมคโครเดินขึ้นมาแล้ว ดูสิ จะดึงขึ้นไหม พอขึ้นแล้วครับ ดินเบิดปานนี้แล้ว แต่ว่ารถไถกับบ่ผสมประกอบครับนี่ คาดกับจิเบิดละ เออ ขึ้นง่ายครับแท้ อู้ บ่ทันพอเครื่องคลิปอยู่ครับนี่ รถไถหน้าซีดเบิดแล้วครับนี่ ฝากด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผม เขาปั๊มไหมนี่ เขาปั๊มไหม เป่ากอง วันนี้ไม่เป่านี่ ฝุ่นเย็นดิ โอเคครับนี่ เลิกงานนะครับนี่ เที่ยวนั้นผมแคะนี่นะครับนี่ กองนี้นะครับนี่ ประมาณ 2 มุงกีได้ครับ <laughs> 10 เที่ยวแคะครับ ลื่นหมู่ครับนี่ <laughs> ลื่น
ฟุกลงตัดเด็ดขาด
เอา
ฟุกมาหมดเลยมื้อนั้นล่ะ รถหมอบอยู่ใน
เฮ็ดความสะอาดกระบะครับนี่
ใส่หน่อยสองเที่ยวแรก
ก่อนเลิกงาน
ก็เต็มกระบะมาเลย
เอาพี่เสียนท่อเบิ่งเป้น่ะ ทำมาหมดเท่าไหร่
ช่างคนจีนครับ
ช่างคนไหน สร้างไหนน่ะ กวนตีนน่ะ
เออ เคลียร์พวกนี้ลง
โอ้ เบิดคันนี่นะครับ งามหม่องท่อหม่องเดียวนี่นะครับ นี่นี่นี่ เบิดคันครับเนี่ย โอ้ เอ้ย จะออกก่อนท่อพักครับนี่ ไม่มีอะไรดีเลยครับเนี่ย โอ้ เบิ่งครับนี่ เบิ่งครับนี่ บังฝุ่นครับนี่ หนาครับ บ่แม่นบังฝุ่นนะครับ มันกวาดฝุ่นครับนี่ กวาดฝุ่น แมคโครมาโยงดินครับนี่ โยงดินเอามารถไถดันไม่ทันครับ รถไถคันเดียว
แกเป็นเขาไก่เลยเปลี่ยนเลยลง
อ่ะซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย ขี้ข้านฝอยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ